สวัสดีค่ะ พบกับแคร์และทีมงาน Property by Care นะคะ วันนี้เราพามาดูโครงการหมู่บ้านกลางสวนนะคะ อยู่ที่โรงโป๊ะอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ อยู่ตรงนี้ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอย่างโรงเรียนศรีสุวิทย์โรงเรียนมารีวิทย์ค่ะ ใกล้ตลาดโรงโป๊ะด้วยนะคะ และที่สำคัญคือใกล้โรงพยาบาลชั้นนำอย่างโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ ถนนเนี่ยจะเชื่อมต่อกับถนนมอเตอร์เวย์และที่สำคัญคือเชื่อมต่อกับถนนสุขุมวิทเนี่ยห่างกันเพียงแค่ 10 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ สุขุมวิทสามารถเชื่อมต่อคือเดินทางไปกรุงเทพก็ได้ หรือไปพัทยาก็สะดวกเช่นกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวบ้านกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปนะคะ ขอชื่นชมบรรยากาศคลับเฮาส์นะคะของโครงการค่ะ แล้วก็มีswimming pool ด้านในด้วยนะคะทุกคน โอเค ไปกันค่ะ และตอนนี้แคร์ก็อยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เขาจะหันไปทางทิศใต้ค่ะ มีลมผ่านตลอดเวลาแน่นอนค่ะ ตรงนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด 55 ตารางวาค่ะ พร้อมกับฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและอีก 2 ที่จอดรถค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในบ้านกันค่ะ พอคุณมาถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะคุณสามารถใช้รีโมทไฟฟ้าเนี่ยกดเข้าบ้านได้เลยค่ะ จะเป็นประตูรั้วอัตโนมัตินะคะ ก็สะดวกมากๆเลย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราถึงบ้านแล้วเนาะด้วยความเหนื่อยล้าเนี่ยก็ไม่อยากจะลงมาเปิดประตูรั้วเองนะคะ กดแค่ครั้งเดียวค่ะ สามารถเข้ามาในบ้านได้เลยค่ะ เข้ามาถึงในตัวบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่จอดรถค่ะ คุณสามารถจอดรถได้ถึง 2 คันภายในตัวบ้านเลยนะคะ พื้นที่ด้านข้างบ้านนะคะ จะเป็นพื้นที่ที่ทางเจ้าของต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีความร่มรื่นมากๆค่ะสำหรับทางเข้าบ้านนะคะ จะมีทางเข้าเพียงทางเดียวเท่านั้นค่ะ ซึ่งเป็นทางเข้าทางหน้าบ้านที่เป็นทางหลักนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในบ้านกันค่ะ นี่เลยค่ะ พอเราเข้ามาถึงในตัวบ้านนะคะ จะมีประตูกระจกบานเลื่อนค่ะ กั้นไว้ระหว่างด้านนอกและด้านในนะคะ เข้ามาถึงปุ๊บจะเป็นพื้นที่ในส่วนของห้อง living room ค่ะ จะเห็นได้ว่ารอบๆห้อง living room นะคะ จะมีกระจกอยู่รอบบ้านเลยค่ะทำให้บ้านเนี่ยมีความสว่างมากขึ้นนะคะ น่าอยู่มากๆเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะเฟอร์นิเจอร์ built-in แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเนี่ยทางเจ้าของบ้านเนี่ยให้ทั้งหมดเลยนะคะ สามารถนั่งได้ 3-4 ที่นั่งแบบสบายๆเลยค่ะ นั่งดูทีวีได้แบบร่มรื่นมากๆเลยค่ะ โดยที่คุณไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้นะคะ ประหยัดไฟไปอีกด้วยนะคะ ถัดมาจากห้อง living room นะคะ เดี๋ยวเราเดินมานะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะยังสามารถเป็นพื้นที่ที่ คุณสามารถทำกิจกรรมได้หลายอย่างมากเลยค่ะ ตรงนี้สามารถวางโซฟาได้แล้วก็สามารถวางเป็น built-in ก็ได้นะคะ เดินถัดมาค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ในส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ สามารถวางได้ถึง 4-6 ที่นั่งค่ะ และด้านข้างของบ้านนะคะ จะมีประตูบานเลื่อนค่ะ ที่เชื่อมต่อกับพื้นที่ด้านข้างบ้านนะคะ ส่วนด้านข้างบ้านเนี่ยจะเป็นพื้นที่ซักล้าง คุณสามารถตากผ้าไว้ทางด้านหลังบ้านก็ได้แบบแห้งสบายแน่นอนค่ะ ถัดมาจากห้องรับประทานอาหารนะคะ เรามาดูตรงส่วนนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ของครัวค่ะ ตรงคุณสามารถ เวลาทำกับข้าวเสร็จนะ คือ สามารถส่งกับข้าวมาตรงนี้ แล้วก็ให้อีกคนมาวางไว้ตรงนี้ได้แบบสบายๆเลยค่ะ เป็นพื้นที่ครัวปิดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ในครัวกันค่ะ ทางเจ้าของเนี่ยเขา built-in ซิงค์ล้างจาน แล้วก็เตาไฟฟ้าที่ดูดควันไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นครัวไทยเนาะ ป่ะก่อนที่เราจะไปดูชั้น2นะคะ ยังมีพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำเขาจะมีพื้นที่สุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานค่ะ ก่อนไปชั้น2อีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่เก็บของค่ะป่ะเดี๋ยวเราไปดูชั้น2กัน และเราก็อยู่ที่ชั้น2ของตัวบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวแค่แบ่งฟังก์ชันให้ฟังแบบนี้ค่ะ Master Bedroom อยู่หน้าบ้านนะคะ และโซนหลังบ้านเนี่ยจะเป็นห้องนอนที่2และห้องนอนที่3ค่ะป่ะเดี๋ยวเราไปดู Master Bedroom กันค่ะ Master Bedroom นะคะ ก็ใหญ่มากๆเลยค่ะ สามารถวางเตียงได้ถึง 5 ฟุตนะคะ และที่สำคัญค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนของ Walk-in Closet ค่ะ Master Bedroom จะมีห้องน้ำภายในตัวนะคะ มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูอีก2ห้องนอนกันค่ะ ซึ่ง2ห้องนอนนี้นะคะ ห้องนอนแรกเนี่ย คุณสามารถวางเตียง 5 ฟุตได้แบบสบายๆเลยค่ะ และมีพื้นที่นะคะ วางตู้เสื้อผ้าไว้ด้วยนะคะ หรือตรงนี้อยากจะ built-in ที่ ติดทีวีก็ได้นะคะ จะเห็นได้ว่ารอบๆห้องนะคะ จะมีกระจกที่อยู่รอบห้องค่ะ ซึ่งทำให้ห้องเนี่ยมีความสว่างมากขึ้นนะคะ ที่จริงนะอยู่ตอนกลางวันเนี่ยคือไม่ต้องเปิดไฟก็อยู่แบบสบายๆได้เลยนะคะ ใครที่ชอบความสว่างภายในห้องเนี่ย ห้องนี้ก็น่าสนใจเลยค่ะ ส่วนห้องนอนที่3นะคะ ทางเจ้าของทำเป็นห้องพระนะคะ คุณอยากจะทำเป็นห้องนอนที่3ก็ได้แบบสบายๆเลยค่ะ หรืออยากจะทำเป็นห้องเก็บของก็ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนะคะ ว่าบ้านหลังนี้มีความน่าสนใจขนาดไหนค่ะ เรามาสรุปบ้านหลังนี้กันอีกครั้งค่ะ บ้านอยู่ที่หมู่บ้านกลางสวนนะคะ อยู่โรงโป๊ะอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นถนนที่เชื่อมต่อกับถนนสุขุมวิทและถนนมอเตอร์เวย์ค่ะ เดินทางสะดวกมากๆค่ะ พร้อมกับใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน โรงพยาบาลนะคะ และตลาดโรงโป๊ะค่ะทุกคน ที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 55 ตารางวาค่ะ พร้อมรอบๆบ้านเนี่ยจะมีพื้นที่สีเขียวรอบบ้านทำให้ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ พร้อมกับฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย